เอาเตะออกนะครับ เอาครับมาชมอีก ครับต้นราชบุรีครับเสิร์ฟมาฝั่งนู้นข้ามคนเดียวนะครับ ฝั่งนี้ข้ามสองนะครับเอาครับลูกถีบโอ้โห นี่คือเตี้ยบางว่านะครับฉายาเตี้ยบางว่าหรือว่าพม่าปลอมนะครับ ทักทายทุกท่านนะครับเข้ามารับชมนะครับ ฝนหยุดแล้วครับใครจะออกมาก็ออกมาได้นะครับ เอาครับเสิร์ฟครับผงเสิร์ฟพลิกหัวเนี่ยครับลูกนี้โอ้ลูกนี้ครับเสียศูนย์นะครับ โอ้เจ้าบอลเมืองการครับลูกนี้ครับ ต้องบอกว่าเสียศูนย์นะครับเพราะว่าสนามมันลื่นนะครับ เอาครับ เสิร์ฟไปที่เดิมครับเปิดครับ ต้นราชบุรียกมายกรถนะครับเอาครับพงครับเอาครับอย่างนี้ครับเตี้ยลูกนี้ครับเรียบร้อยครับเตี้ยบางว่า ฉายาพม่าปลอมนะครับ ผมก็จะเอาตามที่เขาเขียนเขียน เขียนกระดาษมาให้นะครับเขาบอกว่าให้ให้เรียก เตี้ยบางว่านะครับแล้วก็พง พงร้อยเอ็ดเอาตามนั้นนะครับ เอาครับพงร้อยเอ็ดเสือไปต้นราชบุรียังไงครับเตะยอดครับลูกนี้ครับโอ้โหขาตายครับ พงร้อยเอ็ดขาต่อตาย ทักทายมีข่าวรัสเซียนะครับก้มพงก้มพลมุ่งดีนะครับ เอาครับต้นราชบุรีเสิร์ฟมา ลูกนี้ออกเยอะนะครับ ฝั่งนู้นยังดึงๆอยู่นะครับ เพราะว่าดูจากเซียนขานอกนะครับ ดูเยอะเสียเยอะนะครับ เอาครับ ฝั่งนี้มาเป็นทีมงานนะครับค่ายบางว่าค่ายวัดประดู่นะครับหรือว่าค่ายเดียวกันนะครับเสิร์ฟไปยังไงครับยกโอ้โหลูกนี้เตะอันตรายครับ โอ้โหอันตรายมากครับลูกนี้ครับ เตะหวาดเสียวจริงๆนะครับ ล้อรถหัวเสาครับ โอ้เจ้าบอล เมืองการเสิร์ฟยังไงลูกนี้เอาลื่นครับลูกนี้โอ้โหสนามมันยัง ลื่นอยู่นะครับ นี่ท่านผู้ชมก็บางๆนะครับ มันเยอะไล่ไม่ไหวครับไม่ต้องไล่นะครับ เอาเสิร์ฟลื่นครับโอ้โห ออกลูกเสิร์ฟดีมากนะครับต้นราชบุรี ทายลิงลมนะครับ อดิศักดิ์ ป้องขันนะครับเสียโต้งลอตเตอรี่นะครับคมศักดิ์ศรีสว่าง สี่ต่อสี่นะครับ เสิร์ฟมาครับเอาครับเตี้ยเปิด เอาครับลูกเกี่ยว เอา เตะลูกนี้ครับโอ้โหยังจะเจียวเฉยนะครับ คู่นี้ชิง หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ชิง หนึ่งหมื่น บาทนะครับ เอาครับยังไงครับชิง หนึ่งหมื่น บาทเกี่ยวครับลูกนี้เอาครับโอ้ยลูกนี้เตะไม่ข้ามนะครับ เอาครับเสิร์ฟมายังไงครับพงร้อยเอ็ด เตี้ยบางว่าเกี่ยวเฉยเกี่ยวเฉยเฮ้ยโอ้โหพอพอ สี่ต่อห้านะครับเอาครับ มาดูเกมเสิร์ฟของ พงร้อยเอ็ดเสิร์ฟไปเอาครับบอลเปิดต้นยกมาบอลเตะลูกนี้เกี่ยวโอ้โห ห้าต่อสี่นะครับต้นราชบุรีเสิร์ฟมาครับเอาครับเจ้าพงครับพงร้อยเอ็ดยังไงเตี้ยบางว่าโอ้คนละหมัดนะครับ เสิร์ฟไปยังไงต้นยังไงต้นยกมาเตะลูกนี้ครับโอ้โห เตะหายนะครับฝั่งนู้น เอาครับยังไงยก ปาดลูกนี้ครับ เอาครับสกอร์ เสิร์ฟยังไงครับลูกนี้โยงต้นราชบุรีไวมากครับเอาครับเจ้าบอลเมืองการครับ โอ้ลูกนี้เตะออกเฉย ครับ ยังไงครับเอาครับยกเข้ามา เตะลูกนี้โอ้ไม่ข้าม โอ้โห บอลครับบอลเมืองการเตะไม่ข้ามนะครับ ห้าต่อหกนะครับเอาเสิร์ฟพลิกหัวเน็ตยังไงโอ้โหเจ้าพงร้อยเอ็ดยกมาพม่ายังไงครับโอ้พม่าปลอม โอ้ ลูกนี้เหยียบไม่ข้ามนะครับ เจ้าเตี้ยบางว่านะครับ ฉายาพม่านะครับไม่ใส่รองเท้า เอาหกต่อห้านะครับมาดูลูกเสิร์ฟของเจ้า ต้นราชบุรีครับ เจ็ดต่อห้าครับ นี่เสิร์ฟไม่ข้ามนะครับ หกต่อเจ็ดนะครับห่างแต้มเดียวนะครับโอ้เจ้าพงเสิร์ฟไม่ข้าม โอ้สัญญาณขัดข้องนะครับ
แม่นโทรศัพท์ของเลยข้างแล้วกำลังสิไล่สวนทุกหันนี่
โอ้สัญญาณขัดข้องอ่ะครับชมต่อนะครับ เจ็ดต่อหกนะครับ ยกเข้ามายังไงครับป่าตรงนี้แทงเขาข้ามไม่ได้นะครับเจ้าต้น
เขายังวะเนี่ย ผู้ใด คือหนาวบอกกันหรอ
ใครวะ ปาทัดไหม
ฮะ
แต่ชวนผมคุยบรรยายอยู่ หกต่อเจ็ดนะครับ สวัสดีสองร้อยกว่าท่านนะครับขอบคุณนะครับ อ๋อพงเสมาอย่างไงครับ ต้นราชบุรีบอลเมืองการลูกนี้เตะสวยงามนะครับ เอาครับเอาลูกนี้ครับเจ้า เตี้ยบางว่าปาดไม่ข้ามเนอะโอ้โห งานเข้าแล้วครับตอนนี้ ต้นเสิร์ฟนะครับแปดต่อหกหยอดครับยังไงครับเจ้าพงครับพงร้อยเอ็ดยกมาเอาไหมลูกนี้ เอาครับยังไงต้นราชบุรียกไกลมากครับโอ้โหลูกนี้เตะ ลงเฉยนะครับ คู่นี้ชิงหนึ่งหมื่นบาทนะครับ แปดต่อหกนะครับมาดูต้นราชบุรีครับเสิร์ฟไปลูกนี้ไม่ข้าม หกต่อแปดนะครับเอาครับ เอาครับเจ้าพงร้อยเอ็ดเสิร์ฟมาเอาเปิดไม่ดีแต่ว่าลูกยกหน้าเน็ตครับลูกนี้โอ้ลูกนี้เจ้าบอลเตะไม่ข้าม เอาครับยังไงครับแก้ตัวใหม่ครับลูกนี้เตะลงนะครับ สวัสดีสามร้อยกว่าท่านนะครับขอบคุณมากนะครับขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับอยู่ที่เพชรเกษมหกแปดนะครับ วันนี้วันเสาร์ ที่สามนะครับ เอาครับต้นราชบุรี ยังไงพงครับยกมายกห่างลูกนี้ครับโดนแน่นอนยกไม่ได้โดนทำโทษลูกนี้ระเบิดลงโอ้โห
ยกตะกร้อกลัวแต่ล้น
เอาครับยังไง ยก เอาลูกนี้ครับโอ้โห เอาครับยังไงเตะลูกนี้โอ้โหเตะดีนะครับ คู่เอกเตะกี่โมงครับผมคู่เอกแล้วครับ วันนี้คู่เอกไม่ไม่มาหรือเปล่าครับไม่ไม่มาเสกสรรไม่มานะครับ สงสัยสงสัยติดชิวนะครับ ติดชิวยาวหรือเปล่าครับเสกสรร
ของทายแบบมันขึ้น เฮ้ยได้ตกสนามเว้ย
เอายังไงครับลูกนี้ครับโอ้โห
ทีมงานดอดมุนเป็นไงดอดมุนห้ายัง
แพ้
ฮะแน่ เอาดี
เอา
เพิ่งเตะเอง
ก็เพิ่งเตะก็แพ้ไม่ได้เหรอ
โอ้เท่าไหร่แล้วทีมงาน ขาดยัง ต่อลูกครึ่งมา สองเม็ดนี้ไป
เอาสกอร์ตอนนี้เท่าไหร่
เจ็ดต่อสิบเอ็ด
เอาครับ ผมนั่งหลับ ยังไงครับลูกนี้เตะลูกนี้ไปไหนท่านผู้ชม โมโหครับเตะท่านผู้ชมเลย <laughs> แปดต่อสิบเอ็ดนะครับเอาครับมาดูเจ้าพง เสิร์ฟนะครับฝั่งโน้นค่ายบางว่าค่ายวัดประดู่นะครับ มากันประมาณสามคันรถบัส แปดต่อสิบเอ็ดเอาขอสามแต้มตีเสมอ พงร้อยเอ็ดพงร้อยเอ็ดไม่ใช่พงสายห้าเอาครับต้นยกลูกนี้บอลเมืองการเน็ตขาด มันเป็นยังไง ทักทายโอสะพานแพงนะครับเทพพรปัตตนังนะครับ ทักทายนะครับ แล้วก็โชคชัยภาวาสิริว่าไงครับเอาฝนใหม่หรือเปล่า ขอบคุณครับที่บางคนทางบ้านครับผมขี้เกียจไล่แล้วครับ เอาครับพงมาหนึ่งสองครับต้นราชบุรีเตะลูกนี้โอ้โห เจ้าบอลเมืองการนะ เตะกระจายนะครับคู่นี้ชิงหนึ่งหมื่นบาทนะครับ สอง option นะครับมีมีอีกแผลนะครับผมบอกก่อนครับ ออปออป option ละหนึ่งหมื่นนะครับ มีอีกมีอีกแผลนะครับก็คือเจ้าก๊อฟเดี่ยวกับเจ้าโน้ตบางว่านะครับ น่าจะใช่นะครับแผลเดี่ยวนะครับอีกแผลหนึ่งนะครับ สรุปแล้วคือชิงทั้งหมดสองหมื่นเลยนะครับ เสิร์ฟไปครับ เอาครับยังไงครับ ค่ายบางว่า วัดประดู ไม่ใส่รองเท้านะครับเจ้าพง ขออภัยครับเจ้าเตี้ยครับเตี้ยบางว่านะครับไม่ใส่รองเท้านะครับ เติบมาครับลูกนี้ครับเปิด เอาครับสนามยังแฉะอยู่ครับเตะลูกนี้ครับโอ้โห ประจวบบอกว่าสัตหีบชัดเจนครับ เอาครับลูกที่เสิร์ฟพลิกเน็ตเป็นแต้ม โอ้เรียบร้อยครับ จบเกมนะครับชนะไปนะครับ ต้นราชบุรีกับเจ้าบอลเมืองการชนะ พงร้อยเอ็ดกับเตี้ยบางว่าไปนะครับโอเคครับสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
ไอ้ ป๊อปเนี่ยสู้ได้ป่าวะ
สูสี โอเคนะครับสวัสดีครับ